คือมันมีคำถามเข้ามาถึงว่า ผมก็ใช้เงินเดือนชนเดือน บางคนถึงขนาดบอกว่าผมไม่มีงานด้วยพี่กีตาร์คิดว่าพี่ควรจะแนะนำเขายังไงดี ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสุดท้ายแนะนำได้อย่างเดียวคือพี่ครับพี่ต้องหางานทำครับพี่ต้องหารายได้เพิ่มขึ้นครับพี่ต้องใช้จ่ายให้น้อยลงครับผมแนะนำอะไรไม่ได้ไม่มากไปกว่านี้เลยครับความรู้อะไรที่พี่จะหาได้ใน YouTube แบบฟรีๆพี่หาครับมันมีช่องทางที่ให้พี่หาไม่ใช่เรื่องการลงทุนนะครับอย่าเพิ่งคิดถึงการลงทุนเลยครับเงินยังไม่มีเลยจะลงทุนอะไรหางานทำให้ได้ก่อนมันก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นแหละแล้วก็ค่อยๆแก้กันทีละ step ค่อยๆทีละ step ผมเป็นกำลังใจให้ได้แค่เป็นกำลังใจให้และเมื่อใดก็ตามที่เรามีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายถึงจุดหนึ่งเราใช้หนี้จนหมด แล้วค่อยมาคิดว่าการลงทุนจะเป็นยังไงหรือถ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องลงทุนเพราะเรายังไม่มีความรู้ก็เก็บออมเก็บสะสมไปเรื่อยๆมันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงินแต่ผมบอกอย่างเดียวว่ามันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และอย่าท้ออย่าหมดกำลังใจ สู้ต่อไปไอ้มด X ไม่มีอะไรหรอกที่ชีวิตจะผ่านไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ฝากเอาไว้สำหรับปี 2026 ครับ
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event
Follow the money.
ในเรื่องของการปรับตัวที่ว่าเราจะต้องปรับตัวไปให้เข้ากับสถานการณ์ในการลงทุนที่ต่อเนื่องคือไม่ได้หมายความว่าให้เปลี่ยนจาก VI เป็น MI ในบางช่วงเวลาให้เปลี่ยนจาก MI เป็นนักเก็งกำไรในบางช่วงเวลานะไม่ใช่อย่างนั้นคุณเป็น VI ได้ตลอดแต่การเป็น VI เราต้องปรับตัว นะครับมันไม่มีใครอยู่ได้หรอกครับในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ในรูปแบบเดียวกัน VI ก็ต้องปรับตัวแม้กระทั่งอาจารย์เซียนทุกคนเขาก็ปรับตัวครับเขาอยู่ได้เพราะปรับตัวผมก็อยู่ได้เพราะปรับตัวหน้าหุ้นก็ไม่เหมือนเดิมวิธีการคิดในการลงทุนเหมือนเดิมนะครับแต่การลงทุนในแต่ละรูปแบบมันไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนี้แต่มันก็ยังคงใช้หลักการ
ค่ะ
VI เหมือนกันลองศึกษาดูนะครับว่าอันไหนเหมาะ กับท่านบางคนก็บอกว่าหาหุ้นปันผลดีๆแล้วก็10ปีที่แล้วเนี่ยอันนี้คุณดิวพูดนะครับ <laughs> ซึ่งผมเห็นด้วยอ่ะบางอย่างที่ CK ดิวพูดเนี่ย ผมเห็นด้วยนะครับอย่างดิวนี่พูดคิดคุณดิวนี่คิดง่ายๆเลยครับก็ไปดูสิตัวไหนแม่งก็จ่ายปันผลมา10ปีย้อนหลังเป็นปันผลเยอะๆมึงก็ซื้อตัวนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเดี๋ยวระยะยาวมึงก็ได้ปันผลปันผล 8% 5 ปีมึงก็ได้ 40% แล้วก็คุ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆก็ถูกนะฮะ ก็คิดง่ายๆอย่างนั้น ก็สบายนอกจากว่าคุณดันไปใช้
แม้ว่าจะมีเงินไม่เยอะใช่ไหมคะคือถ้า
ใช่
สูตรของการเก็บปันผลคือถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะมากเนี่ยเราจะได้ไหมเป็นกอบเป็นกำกับปันผลที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้จริงๆอะพี่วี
อุ้ย ใครจะไปปีหนึ่งแล้วเก็บได้ล่ะ บางคนสะสมเป็น10ปี20ปี30ปี เก็บไปเรื่อยๆถ้าหุ้นตัวนี้พื้นฐานเปลี่ยนไม่ใช่แล้วเปลี่ยนไปซื้อตัวอื่นแต่จะต้องเข้าใจ แต่ มันจะไป รวยข้ามปีเหมือนอินฟลูเอนเซอร์บางท่านทำได้ เฮ้ยผมแชร์อะไรอย่างได้ไหมตีตา
เชิญค่ะพี่
คืออินฟลูเอนเซอร์บางท่านเนี่ยพี่รู้นะที่เขาโชว์พอร์ตอ่ะ มันเป็นพอร์ต demo แล้วพี่เองเนี่ย ก็รู้จักคนที่ทำพอร์ต demo ให้ทดลองได้บน Real Time Market โอเคนะเทรดให้เห็นเป็นไลฟ์ได้เลย บน demo ที่เป็น Real Time และมีชื่อเขาเป็นเจ้าของพอร์ตเลยแต่เป็น demo
แต่มันดูเหมือนพอร์ตจริงทุกอย่าง
ทุกอย่างสตรีมมิ่งจริง global platform จริงทุกอย่างเหมือนจริง แต่มันเป็น demo
เวลาเทรดคือเวลา คือเทรดกัน
เวลาจริง real time จริงๆ volume จริงๆ
ไม่จริงอย่างเดียวคือไม่มีเงิน
แต่มันเป็น demo ไม่มีเงินมันเป็น
ค่ะ
demo นะครับมันมีจริงถามว่ารู้แน่ทำ ก็ทำจริงอยู่นี่ไง เพราะฉะนั้นพี่จะบอกลูกน้องตลอดว่าถ้าเป็น demo ให้เขียน underscore และเขียนว่า demo ชัดๆห้ามใครเอาไปโดยที่ใส่ชื่อของเขาและไม่มีคำว่า demo เพราะลูกค้าบางคนเขาบอกเขาอยากลอง เขาอยาก demo หรือว่าบางคนแบบอยากทำ copy trade อยากทำ demo ช่วยทำ demo ให้ผมหน่อยทำให้ได้ แต่ไม่อนุญาตให้ทำบนชื่อของเขา แต่ถามว่ามีคนที่ทำอย่างนี้ได้ไหมและใช้ชื่อของเขาโดยไม่มีเขียนว่า demo ทำได้เลยครับใส่เป็นเลขที่ account แม่งใส่ได้เลยอ่ะแล้วมึงโชว์ได้เลยแล้วไลฟ์โชว์ได้เลยแล้วโชว์พอร์ตกำไรตัดต่อได้เหมือนกันเลยเป๊ะเลย ไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นแต่เตือนว่าบางคนเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเราไปเชื่ออย่างนั้นก็ต้องระมัดระวังว่ามันมีทางที่สามารถที่จะหลอกคุณได้ นะครับอันนี้ฝากเตือนเอาไว้สำหรับ คนที่ไปฟังแล้ว ผมกลัวว่าพอเชื่อเขามากๆแล้วเอาเงินไปทุ่มแล้วเดี๋ยวจะซวยเดี๋ยวถ้ามันขาดทุนขึ้นมาเขาก็ไม่รับผิดชอบนะไปฟ้องเขาก็บอกเขาก็ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเขาแค่โชว์คุณทำตามเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นใหม่ ก็จะต้องฟังอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้แล้วก็ต้องขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความบริสุทธิ์ใจที่ออกมาให้ความรู้จริงๆ และก็ทำให้การลงทุนเนี่ยมันอยู่ใน เป้าหมายของเด็กๆรุ่นใหม่ๆอันนี้ผมชอบแล้วผมก็เชื่อว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ส่วนใหญ่แหละที่เขามองเห็นตรงนั้นแล้วก็อยากให้คนเนี่ยมาลงให้เด็กรุ่นใหม่มาลงทุนแล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินเพียงแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้รับฟังไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นกลางหรือเด็กรุ่นเก่ารับฟังแต่ก็ต้องคิดตาม นะครับมี logic ในการคิดว่าทำได้ไหมเอางี้ก่อนถ้ามันบอกว่ารวยเร็ว ถ้ามันบอกว่าได้ 50% 100% ภายใน2ปี1ปี คิดนิดนึง ถ้ามันทำได้จริง ป่านนี้นะ แม่งคงวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วอะ <laughs> ถ้ามันทำได้จริงนะป่านนี้มึงอะวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วป่านนี้เนี่ยมึงแม่งต้องมีชื่อติดคนร่ำรวยอันดับต้นๆของประเทศไทยหรือของโลกแล้วอะแต่ทำไมมึงยังไม่ติดวะ ถ้ามึงทำได้จริงขนาดนั้น ก็แค่ให้
ค่ะ
ลองคิดนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ฟังฟังได้และคิดให้รอบคอบฝากเตือนเอาไว้สำหรับปี 2026 นะว่าทุกอย่างมันต้องระมัดระวังและก็ใช้ความรู้เป็นที่ตั้งนะครับดูรายการนี้ นะครับTrader KP หรือ KP Trader Trader
ถูก ค่ะ Trader KP Trader KP กับ Business Tomorrow นะคะติดตามได้เลยนะคะ
นะครับ Business Tomorrow นะครับ
ค่ะขอส่งท้าย หรือตามพี่วีทุกๆวันก็ได้นะคะพี่วีก็มีให้ความรู้เสมอแล้วก็ในช่องพี่วีกีตาร์ก็ตามดูเสมอนะคะให้ความรู้แบบจริงใจแล้วก็ตั้งใจมากๆแต่ในช่วงท้ายนะคะคือเราลองเผื่อกับคนที่เขาไม่ได้ลงทุนบ้างพี่วีก็เคยบอกนะคะเราเคยคุยกันพี่วีบอกว่าอิสรภาพทางการเงินไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องลงทุนได้ดีหรือว่าสำเร็จนะ
ครับ
มันถึงจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้นะคะยุคนี้เนี่ยมันยากมากนะคะบางคนไม่มีเพราะเหมือนกับเป็นหนี้ไปแล้วจำนวนมากความหวังที่จะมีรายได้ที่ดีเนี่ยก็ยากมากนะคะหรือว่าเรื่องการงานมันก็ยากขึ้นนะคะเรื่องของการลงทุนมันก็มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ไหนก็จะมีสิ่งที่ไว้ใจได้ไว้ใจไม่ได้นะคะอิสรภาพทางการเงิน
ถูก
2026 ค่ะพี่บีแนะนำทางนักลงทุนนะคะแล้วก็คนที่ไม่ใช่นักลงทุนที่ติดตามรายการเราหน่อยค่ะ
คือเอางี้ครับมันมีคำถามเข้ามาถึงว่าผมก็ใช้เงินเดือนชนเดือน บางคนถึงขนาดบอกว่าผมไม่มีงานด้วยพี่ แล้วผมต้องทำยังไง กีตาร์พี่ว่ากีตาร์คิดว่าพี่ควรจะแนะนำเขายังไงดีอะ ไปลองซื้อลอตเตอรี่ดูไหม อย่างนี้เหรอเผื่อพี่จะฟลุกสักรอบหนึ่งแล้วพี่ก็ได้เงินรางวัลที่1มาแล้วได้เอาเงินไปลงทุนแล้วสุดท้ายก็หมดอยู่ดีแหละ คือพูดไม่ได้จริงๆว่าไม่มีเงิน ใช้เงินเดือนเดือนชนเดือน หรือว่าวันนี้มีหนี้อยู่ ซึ่งก็ต้องไปพิสูจน์ทราบนะครับว่าหนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ จากความจำเป็นหรือจากความฟุ่มเฟือยเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสุดท้ายแนะนำได้อย่างเดียวคือพี่ครับ พี่ต้องหางานทำครับ พี่ต้องหารายได้เพิ่มขึ้นครับ พี่ต้องใช้จ่ายให้น้อยลงครับ จะทำยังไงก็ได้ครับ ผมแนะนำอะไรไม่ได้ไม่มากไปกว่านี้เลยครับ ความรู้อะไรที่พี่จะหาได้ใน YouTube แบบฟรีๆพี่หาครับ มันมีช่องทางที่ให้พี่หาไม่ใช่เรื่องการลงทุนนะครับ อย่าเพิ่งคิดถึงการลงทุนเลยครับเงินยังไม่มีเลยจะลงทุนอะไร นะครับหางานทำไม่ได้ก่อนทำขนมไหม ที่ไม่ต้องลงทุนเยอะๆขายออนไลน์ไหมหรือ ไปเรียนตัดผมเปล่าเอา แล้วก็เป็นพนักงานจ้างตัดผมเอาก็ได้เอาเป็นเด็กปั๊มก็ได้คือ ผมพี่เชื่อว่า ประเทศไทยมันมีงานให้ทำ ถ้าเราไม่ได้เลือกงานแล้วเราก็ไม่ได้ต้องอายใครอ่ะเงินที่มันได้เงินมาบริสุทธิ์เป็น Grab ก็ได้เป็น LINE ก็ได้เป็น อะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะทำรายได้ให้คุณได้แล้วพอคุณเริ่มมีรายได้ปุ๊บเนี่ย แล้วเดี๋ยวคุณก็จะหาทางหารายได้อื่นๆอีกไหม คือผมก็มีพนักงานที่อยู่ในนี่ทำงานด้วยกันแล้วพอตอนเย็น 5 โมงเขาบอกว่าเขาทำงานเขาบอกว่า 5 โมงเย็นขอกลับบ้านกลับบ้านเพื่ออะไรเขาบอกว่าขอไปขับ Grab เพื่อหารายได้ตอนเย็นแล้วเสาร์อาทิตย์เขาก็หาเงินอีกคือคิดดูเขาไม่เลี่ยงงาน แบบบางคนตี 4ไปเก็บขยะ 8 โมงเช้าไปทำงานพี่เชื่อไหมว่ามันมีในโลกนี้ คือ เขาพยายามอ่ะ เขาไม่เกี่ยงเขาไม่ดูถูกงานเงินได้เงินมากน้อยแล้วก็เขาเอาหมดแต่ขอแล้วก็เขาใช้จ่ายแล้วเขาก็ค่อยๆเก็บแล้วเขาก็ค่อยๆหลุด แล้วก็เห็นเรื่องพวกนี้มันผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงดีแล้วถ้าคุณทำอย่างนั้นได้แล้วคุณก็ปลดหนี้ให้ได้ก็แนะนำได้แค่นี้จริงๆมันไม่รู้จะแนะนำยังไงมันจะเริ่มต้นว่าไม่มีเงินใช้เงินเดือนชนเดือนแล้วบอกพี่ลงทุนหุ้นเลยพี่แล้ว all in แล้วพี่จะรวยภายใน1 เดือนแม่งบ้าไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้คือในโลกของความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้แต่มันถามว่ามีคนทำได้ไหมมันก็อาจจะทำได้หรือ เอางี้แล้วกันไปดูหนังเรื่อง อะไรวัยรุ่น100 ล้านวัยรุ่นพันล้าน เขาติดพนันพ่อแม่เป็นหนี้สิน แล้วก็จับพลัดจับผลูขายเกาลักทำสาหร่ายแล้วก็รวย มันก็มีมันไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เขาก็ต้องหาเงินนะครับมันก็มีเขาก็ต้องทำงานหาเงินเหมือนกันในชีวิตเขาคุณลองไปดูเขาก็หาเงินเขาก็ขายเกาลักเห็นปะล่ะ คือเขาขายเกาลักแต่เขาก็ยังหาเงินไงแต่โชคดีเกาลักจะเป็นสาหร่ายเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เขาได้เยอะแต่เขาก็เริ่มต้นจากทำมาหากินบ้างวะมันก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นแหละแล้วก็ค่อยๆแก้กันทีละ step ค่อยๆทีละ step ผมเป็นกำลังใจให้ได้แค่เป็นกำลังใจให้และเมื่อใดก็ตามที่เรามีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ถึงจุดหนึ่งเราใช้หนี้จนหมด แล้วค่อยมาคิดว่าการลงทุนจะเป็นยังไงหรือถ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องลงทุนเพราะเรายังไม่มีความรู้ก็เก็บออมเก็บสะสมไปเรื่อยๆแค่นี้ มันอาจจะพอเยียวยาได้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงิน แต่ผมบอกอย่างเดียวว่า มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และอย่าท้อ อย่าท้ออย่าหมดกำลังใจ สู้ต่อไปไอ้มด X นะฮะ ไม่มีอะไรหรอกที่ชีวิตจะผ่านไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ ฝากเอาไว้สำหรับปี 2026 ครับ
Follow the money.